สวัสดีครับวันนี้มาดูดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับก็จะใช้ไพ่ทีวีซีรีส์ทาโร่นะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับซีนต่างๆของทีวีซีรีส์ละกันนะครับโอเคเรามาดูกันนะว่า ในฉากแต่ละฉากที่ไพ่กำเปิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวใดบ้างที่เกิดกับคุณในเดือนกรกฎาคมนะ สิบดาบเนาะเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะจบไปนะครับเนี่ยมีมีดแทงข้างหลังเต็มไปหมดเลยอะนะก็อย่าเพิ่งไปกังวลใจไปนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่า คือคนพฤหัสในเดือนกรกฎาคมอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตมีปัญหาละกันอ่ะประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้เลวร้ายหรอกเนาะเพราะเป็นไพ่ อ่าไพ่ชุดเล็กอะ ไพ่ minor ไม่ใช่ไพ่ชุดใหญ่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบเข้ามา ปั่นป่วนบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แบบเฮ้ยคุณจะต้องแบบโอ้โห อกสั่นหวั่นไหวขนาดนั้นนะ แปดไม้เนาะไพ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับแปดไม้อ่า อัศวินถือถ้วยแล้วก็ Justice เห็นป่ะมันไม่ได้แย่หรอกคุณ ก็คือท่านผู้ชมครับมันไม่แย่เลยเลยเนาะเพื่อนๆก็อยากให้มารับชมกันนะว่าเออเราไม่ได้ว่าทายแบบเจอไพ่แย่ก็ต้องแย่หมดอะไรเงี้ยบางทีบางคนเจอแล้วแบบเฮ้ยกังวลใจว่าเฮ้ยทำไมไพ่ไม่ดีเนี่ยบางทีหลายๆช่องเขาทำนายแล้วดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็จะพยายามทำนายที่แบบมันซอฟที่สุดแต่ก็จะไม่อวยเยอะอ่ะเพราะว่าก็ต้องว่ากันตามหน้าไพ่อ่ะเนาะแปดไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเดินทางนะยิ่งเป็นไพ่อย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย อัศวินถือถ้วยกับแปดไม้เนี่ยโดดเด่นและในด้านของการเดินทางคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแต่ว่ามี Justice ก็ระวังในเรื่องของ การถูกหมายจับเจอด่านอะไรประมาณเนี่ยก็ต้องระวังเนาะ ราชินีถือเหรียญ หกดาบ ห้าดาบ ทรงๆเนี่ยคนวันพฤหัสนะครับจะบอกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาแล้วคุณมีสิบดาบเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีปัญหากับผู้คนโดนหักหลังได้นะครับเพราะจากไพ่ห้าดาบ อย่างเงี้ยนะมันมีคนโกงคนไม่หวังดีกับเรานะมาแทงข้างหลังเราหรืออาจจะเจอเรื่องราวที่แบบ รายจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรมันรุมมาตุ้มเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณมีแปดกระทาเรื่องของการเลือกการตัดสินใจก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้คุณมีออปชั่นตัวเลือกค่อนข้างเยอะบางทีหนักใจเรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นฉับพลันนะครับแปด แปดไม้เนี่ย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะไม่ทันตั้งตัว อาจจะถือถ้วยบางทีอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะครับคนเข้ามา มีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนาะแต่ไม่ใช่ของการตัดสินใจดูดูใจกันอยู่นะครับถ้าแบบมองในเรื่องของความรักหรือมองในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนคุณจะมีคนที่หน้าตาดีหรือคนจากแดนไกลนะครับคนผิวขาว คนที่เข้าอกเข้าใจเราประมาณหนึ่งละกันเนาะมีการ อ่าปรึกษาหารือการพูดคุยกันอะไรกันนะครับหรือมีการชั่งใจกับคนคนนี้อยู่ได้เช่นกัน ราชินีถือเหรียญอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ ญาติเราพ่อแม่พ่อเราไม่ใช่พ่อเราแม่เราครับโทษครับหรือถึงตัวเราก็ได้นะทำอะไรก็ได้จับเป็นเงินเป็นทองแต่ว่า ชีวิตยังมี หกดาบเนี่ยมันเป็นคลื่นอยู่ คือมันมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของการที่ การเงินมีรอยรั่วอยู่เนาะ แต่ก็ยังประคองไปได้นะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะต้องยอมที่จะแบบหักกับอะไรบางอย่าง เช่นบางที มีปัญหาคาราคาซังเรื่องเงินกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมหักดิบอะไรอย่างเงี้ย ตัวอย่างก็คือหมายถึงว่าตัวอย่างนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็แต่ว่ามันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เราจะต้องแบบ ล้มเลิกยอมแพ้มันไปซะ เพื่อให้สภาพการเงินมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ หกกระทา สองดาบ หนึ่งดาบ ท้ายที่สุดเนี่ย คนที่เกิดวันพฤหัสจะได้รับชัยชนะ ได้รับประสบความสำเร็จ นะ ไม่ได้ว่าแย่หรอก แต่ว่าอาจจะเริ่มต้นไม่สวยเท่าไหร่ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะ อย่าลังเลนะครับ ไพ่บอกเลยว่าคุณอาจจะช่วงหนึ่งคุณจะลังเลแล้วก็คือเหมือนกับพอเกิดความลังเลอ่ะ ไม่ทำอะไร บางคนจะมีปัญหาเรื่องของการที่กล้ากล้ากลัวไม่ตัดสินใจอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีอาจจะแบบอยู่ท่ามกลางปัญหา แต่ว่าไม่ลงมือทำอะไรเลยได้แต่รอ ภาพแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คือการตัดสินใจนะที่จะสู้ หรือการเกี่ยวข้องกับคดีความ เกี่ยวข้องกับหมายศาล หรือเกี่ยวข้องกับเอกสารนะ เป็นไม่ได้เหมือนกัน แต่คุณจะได้รับความเป็นธรรม ชีวิตค่อนข้างได้รับความแฟร์ระดับหนึ่งอยู่นะ ไม่ได้เลวร้ายหรอก หนึ่งดาบคือตัดสินใจนะครับ การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าชีวิตมันอาจจะไม่ได้แบบว่า หอมหวาน หรือชีวิตอาจจะแบบดีอะไรขนาดนั้นนะครับ การตัดสินใจของเราอาจจะทำให้เออมันอาจจะไม่แฮปปี้มากอะไรมาก แต่ว่ามันคือการสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือการประสบประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า มาซึ่งความยินดีปิติอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่คุณจะมีเกณฑ์สำเร็จเนาะ ถ้าถามเรื่องของการงานนะมันมีโอกาสที่จะ ขยับขยาย การเดินทางเกี่ยวกับงาน งานส่งออกก็เด่นนะครับ งานต้องเดินทางก็เด่นนะครับ การงานมีโอกาสที่จะดีนะครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาเนาะ แต่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างปุ๊บปั๊บ มีการเลือกการตัดสินใจนะครับ แปดไม้ในมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการที่คุณจะได้รับสิ่งตอบแทน อย่างสะสมกับการที่ลงลงลงมือทำอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องรู้ว่าที่ผ่านมาทำแบบไหนไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นผลที่แบบเออมันจะส่งผลกับปัจจุบันของเราเนาะ การเงินของคุณเนี่ยจะบอกว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะเนาะ หรืออาจจะหมดกับการรักษาสุขภาพได้เช่นกันนะครับ ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ช่วงนี้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะชีวิตเรื่องของการเงินมันมีปัญหาอยู่เนาะ กระท่อนกระแท่นมีรอยรั่วประมาณนี้แต่ก็ยังประคองไปได้นะครับ ความรักความสัมพันธ์นะครับ อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้น การลังเลใจเกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องของคำพูดก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลักษณะของราชาอัศวินถือถ้วยครับ พูดผิดครับ อัศวินถือถ้วยเนาะ จะมีเกณฑ์เข้ามาของคนที่หน้าตาดีนะครับ คนที่ลักษณะเหมือนเพื่อน อ่า คนที่ ผิวขาว คนที่อยู่ไกลประมาณนั้นได้เช่นกันนะครับ หรือคนที่เป็นลักษณะอ่า ยังไงอะทำทำอะไรตามใจตัวเองประมาณเนี่ยนะ แบบ อันอาร์ตอินดี้หน่อยหรือคนชอบศิลปะอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันหรือคนชอบรถก็ได้เช่นกันนะครับแต่ไพ่บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางนะครับไพ่อย่างเงี้ยเดินทางเนี่ยหมดเลยเนี่ยคุณมีเกณฑ์การเดินทางเนาะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนาะคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลนะ ในฉากไพ่เห็นไหมว่ามันมีทั้งผู้แพ้ผู้ชนะนะครับก็ต้องดูว่าเราจะอยู่โซนฝั่งไหนเนาะแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นเนาะหมายถึงว่าอาจจะเรื่องของการถกเถียงกันเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีปัญหากันได้นะครับหรือเรื่องของการแข่งขันก็จะเกิดขึ้นได้ นะในช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมนะครับจะมีเรื่องของการแข่งขันเกิดขึ้น ไพ่นะครับออราเคิลเปิดมาละสามใบเนี่ยคุณมีไฟนะ กลับมาอีกครั้งการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอ่าไพ่บอกเลย อันนี้เป็นเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับอ่า เรื่องของงานบริการก็ได้นะครับหรือรับการ take care เอาใจใส่เนาะ อันนี้นะครับ คือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ยุติธรรมนะแต่พอมีไพ่ Justice ขึ้นมานะครับมันเป็นเรื่องของเวรกรรมเนาะ ไพ่ Justice เนี่ยเป็นเรื่องเป็นภาวะเวรกรรมด้วยเช่นกันนะครับว่าโอเคโชคชะตากำลังจะจะจะตัดสินคุณแล้วนะครับ เดี๋ยวดู keyword ไพ่อีกสามใบซิเป็นยังไง Eternal Love นะอาจจะได้เจอรักนิรันดร์นะครับหมายถึงว่า มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวก็ได้นะบางทีไปเจอเรื่องราวของความรักที่แบบเอ้ย โอ้โหอินน่าดูอะไรประมาณนั้นนะหรือเป็นเรื่องราวของเราก็ได้นะครับเรื่องราวมันอาจจะสลับสับเปลี่ยนสับขั้วแต่คุณจะมีอะไรที่แบบมี feel ประมาณนี้เกิดขึ้นเนาะแมรี่นะครับได้แต่งงานนะบางคนอาจจะโชคดีก็ได้จะเจอรักแท้นะแต่งงานเนาะในเดือนนี้นะ แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างแบบปุ๊บปั๊บไม่คาดคิดก็ได้นะเพราะมี เพราะมีอ่า แปดไม้เนาะก็เป็นไปได้เหมือนกันหลายๆคนเนาะมีเกณฑ์แต่งงาน มี justice ด้วยนะก็เกี่ยวกับพิธีการจดทะเบียนจดอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับหรืออย่างน้อยโอเคไม่ใช่เราเราก็อาจจะไปงานแต่งเขาอะไรเงี้ยนะหรือได้ใส่ซอง โอเคนะในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงของการที่เออ ความมั่นคงการยอมรับอะไรบางอย่างได้เช่นกันเนาะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนี่คือ keyword สามใบของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับก็คิดว่าประมาณนี้ครับคนวันพฤหัสถ้ามีโอกาสเนาะทำบุญตามริมน้ำนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาทำบุญกับขอทานเพื่อเสริมดวงชะตาทำบุญโลงศพเพื่อเสริมดวงชะตานะครับระวังในเรื่องของสุขภาพนะแล้วก็ในเรื่องของโรคประจำตัวมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมีเกณฑ์ผ่าตัดและรวมไปถึงว่าเกี่ยวกับลำไส้นะครับก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนิ่วระวังกระเพาะปัสสาวะระวังแล้วก็ในเรื่องของระบบภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะครับ ก็ต้องระวังสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสด้วยเช่นกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับกดติดตามช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมชมคลิปอื่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสในช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ